Move your body. Are we ready?
Move your body, move your body, move your body. Are we ready? Move your body, move your body, move your body. Are we ready?
ชีวิตจะดีต้องเริ่มที่จิตใจ นิ่งอยู่ทำไมทำใจให้เบิกบาน สวยดูดี นี่สิสำคัญ จำไว้ทุกวันต้องออกกำลังกาย สุขภาพดีได้ง่ายอยู่ที่ตัวเราทำได้ เมื่อเรามีชีวิตชีวา เคลื่อนไหวกับดนตรีเพื่อชีวิตที่ดี เริ่มได้เลยอย่าเสียเวลา สวยดูดี ชีวิตดี ต้องอย่างนี้สิ มันต้องออกกำลังกาย
Five, four, three, two, one, go.
สุขภาพดี จิตใจดี ต้องอย่างนี้สิ มันต้องออกกำลังกาย สวยดูดี ชีวิตดี ต้องอย่างนี้สิ มันต้องออกกำลังกาย สุขภาพดี จิตใจดี ต้องอย่างนี้สิ มันต้องออกกำลังกาย
สวัสดีครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่เอ่อสิบสิบเอ่อสิบสี่กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดี๋ยวนี้ก็ผมก็จะมาสรุปผลการดำเนินงานแล้วก็ประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรมของการเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำรายการในวันนี้นะซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของรายการแล้วเอ่อตามปกติธรรมเนียมของ YouTube หรือว่ายูทูบเบอร์ก็ผมก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนแล้วก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับกับผมชื่อธีรพันธ์ thongsakul น้ำชื่อเล่นชื่อกอล์ฟครับปัจจุบันนี้อายุ สามสิบแปด ปี ประกอบอาชีพเป็นยูทูบเบอร์ช่องธีรพันธ์ thongsakul Channel นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะอ่ะขออนุญาตถอดถอดแว่นตาครับ กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพนะเนื่องในการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลรอบระดับเยาวชนรอบชิงชนะเลิศประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้าแยกหอนาฬิกาของนครนครลำปางนะซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมตามวันแล้วก็เวลาดังกล่าวด้วยนะครับกับผมก็ได้ทำหน้าที่สื่อมวลชนในการบันทึกภาพจัดเก็บข้อมูลตลอดจนเผยแพร่ข้อมูลสื่อออนไลน์ซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมในวันนี้ถือได้ว่าสำเร็จลุล่วง smooth and smooth ไปได้ด้วยดีนะครับสุดท้ายนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ผมก็ต้องขอลาพี่น้องทุกท่านไปก่อนหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดไปก็ผมต้องขอไปพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมานะโอกาสนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกกำลังใจ ในผลงานยูทูบเบอร์ช่อง teerapun thongsakul Channel แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในการทำรายการในครั้งต่อไปครับผมteerapun thongsakul สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
เชิญครับเชิญออกด้านนอกได้เลยครับ เก็บของเลยครับ และลำดับต่อไปครับเป็นการชิงชนะเลิศในรุ่น สิบห้า ปีชาย ระหว่างทีมที่หนึ่งครับลำพูนเอ อ่าโอเคเข้าที่นะครับลงสนามพบกับ สันติครับ สำหรับผู้ตัดสินนะครับ ขออนุญาต ประกาศเป็นชื่อเล่นนะ นะครับกันเองนะ ได้รับเกียรติจาก อาจารย์เล็กครับเราได้รับเกียรติจากสทเมืองเมืองแพร่ครับวันนี้มาเป่า นะครับ และ อาจารย์ชาติครับเดินทางมาจากเชียงราย ต้องตบมือให้ผู้ตัดสินด้วยเขาอยู่กับเราทั้งวันนี่ หมดเวลาการแข่งขันครับ สิบแปดปีชายลงสนามเลยสิบแปดปี สิบแปดปีชายคู่แรก แม่โจ้นะครับคู่ที่สองกระดองทีมนะ คู่แรกแม่โจ้ครับแม่โจ้คู่สองกระดองทีม พอไหม พอ เห็นไหมถ้ามันถ้ามันดังแล้วไม่ผู้ตัดสินไม่เป่าก็กดตัวนั้นซ้ำกดคอกดคอกดเซฟด้วยแล้วกด โอเค เสื้อสีขาวนะครับ มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ พบกับ สีเขียวครับทีมคะนองนะครับคะนองทีม สองทีมจากเชียงใหม่ ทีมคะนองนี่ต้องได้ยินเสียงโค้ชต้าตะโกนสั่งนะครับถึงจะเล่นได้ ขณะที่ แม่โจ้ครับ มาดูลูกศิษย์จากนั้น ลูกนี้ไม่ได้ส่ง ไหลเข้าไปลูกนี้แล้วหนึ่งคะแนนลงไป ตีมาครับแล้วหาจังหวะตีออกไปด้านซ้ายตู้สองคะแนนลูกนี้โอ้โหลูกใหญ่ ฝาก่อนครับ เวลาการแข่งขันเหลือ เหลือ เหลือเวลาแข่งขันเหลือ หกนาที ห้าสิบสี่วินาทีเจ็ดนาที แบ็คเอ็ก นักกีฬาทีมคะนองที่อยู่หลังแท่นครับเชิญด้านข้างครับ เชิญด้านข้างเลยครับอย่าไปยืนชนคู่ต่อสู้ครับ ด้านข้างครับเชียร์อย่างสุภาพครับด้านข้างนะ กัปตันด้านข้างมาลูก อยู่กับลูกเรือครับการหนึ่งคะแนนครับคะแนน คะนองทีม ไม่ใช่ครับชนขนาดนี้ต้องการหนึ่งคะแนนด้วยครับตีไปแล้วลูกนี้แล้วไปลงไป แต่ทางด้านของนักกีฬาเป็นแล้ว กีฬาที่ครับ ตีลงแล้วยิงไม่ได้ครับลูกนี้ ถูกเชือกรองเท้าเปลี่ยนตัวออกเลยนะครับ กติกาเขาบอกไว้คือเชือกรองเท้าไม่เกี่ยว อ่ะเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนตัวลงก่อนแล้วเช็คเชือกแล้วถูกเชือกลงก่อน กติกาตอนแรกเขาบอกว่าถ้าผูกเชือกรองเท้าให้เปลี่ยนตัวออก ไปไปมาอัปเดตกติกาใหม่ให้เปลี่ยนตัวออกครับ ใช่ใช่ยอมไม่ยอม ลูกนี้โอ้โหได้ซัดก่อน ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับวันนี้หลุดไปหนึ่งวันนะ ลูกนี้โอ้โหเตะมือกลางอากาศนะครับลูกนี้สวยงามมากแล้วลูกนี้ขึ้นได้จ้า โอเค หมายเลขสิบเก้า ชูดหนึ่งคะแนนของแม่โจ้ครับ ทำนองพี่เปิดมาทางด้านซ้าย อนุเครื่องหนึ่งครั้ง ตอนนี้ไม่นานพยายามจะไขว้ลูกนี้ข้ามลูกนี้โดน บังคับบังพอดีกับบอลเปลี่ยนครอบครองพอดีลูกนี้เป็นหมายเลขสองแล้วแม่โจ้ขึ้นลูกนี้ลูกนี้ได้ซ้ายมาปั๊บคะแนนลงไป มีแค่รุ่นสิบแปดปีเท่านั้นนะพอได้แต่ว่าเจอลูกนี้ครับมันหนาไปนิดนึงทำนองยัง rebound มาได้ จับลูกนี้ยิงแล้ว พยายามไขว้แล้วเก็บลูกนี้โอ้โหโชว์สเต็ปครับ หนึ่งคะแนนครับ เสียงเพลงนี่ ไปตามอารมณ์ของอากาศเลยครับ สภาพมอเลยผมไม่รู้ เสียงเสียงเสียงมา
ชีวิตที่ดีเราไม่เลยอย่าเสียเวลา สวยดูดีชีวิตดีต้องอย่างนี้สิมันต้องออกกำลังกายสุขภาพดีจิตใจดีต้องอย่างนี้สิมันต้องออกกำลังกายสวยดูดีชีวิตดีต้องอย่างนี้สิมันต้องออกกำลังกายสุขภาพดีจิตใจดีต้องอย่างนี้สิมันต้องออกกำลังกาย Good life, good health, good life, good health, good eating. Good life, good health, good life, good health, good eating. Good life, good health, good life, good health, good eating. Good life, good health, good life, good health, good looking. A E R O B I C, aerobic. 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 Tesco Lotus.